สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ในช่อง YouTube มิตรภาพการช่างนะครับ วันนี้วันที่ 20 นะครับ เดือน 2 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 นะครับ ในหน้างานนะครับ กม. 28 งานขุดค้นนะครับ งานรถไฟรางคู่ภาคอีสานนะครับ จากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ไปที่จังหวัดนครพนมนะครับ ระยะเส้นทางก็ประมาณเกือบ 300 กิโลนะครับ ผ่าน 5 จังหวัด ก็ในหน้างานนะครับ ตอนนี้ก็ทีมมิตรภาพการช่างได้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนร่วมนะครับ อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังในหลายๆคลิปนะครับ มาเป็นส่วนร่วมในการทำโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนะครับ ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่ผู้รับเหมาแต่ละเจ้าเองก็นะครับเลือกในการเข้ามาทำนะครับ ยิ่งผู้รับเหมารายย่อยอย่างทางมิตรภาพเองก็มีหลายเจ้าทีเดียวที่กำลังเข้ามาวิ่งร่วมนะครับ หลายกิโลเมตรตลอดเส้นทางเนี่ยมีเยอะมากแล้วรถน่าจะหลายๆร้อยคันที่กำลังวิ่งกันอยู่ ครับอย่างที่เห็นนะครับก็เป็นทีมของทางมิตรภาพการช่างแล้วก็ทีมของพี่บังนะครับ มี2ชุดที่กำลังมาวิ่งร่วมกันนะครับรถก็ประมาณ10คันนะครับที่กำลังวิ่งกันอยู่นะครับที่ไกลๆฝั่งนู้นนะครับยังไงผมจะแผนภาพไปให้ดู จะมีทีมของบริษัทแม่นะครับเป็นบริษัท เสริมสงวนนะครับ ก็ เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งนะครับที่กำลังทำงานอยู่ในช่วงกม. 28 นี้นะครับ และในภาพนะครับก็ ทีมมิตรภาพก็เติมน้ำมันนะน้ำมัน วันหนึ่งก็ ตกประมาณ400 ลิตรนะครับ ทีมชุดทั้งหมด5คันที่กำลังวิ่งกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นแมคโครแล้วก็ ฝูงของ Isuzu นะครับ FXZ 320 แล้วก็ 360 ที่กำลัง วิ่งกันอยู่นะครับ ครับส่วนในหน้างานนะครับทางผมเองก็ถ่ายไปอัดไปนะครับบางอันอาจจะมีภาพ มีเสียงที่อาจจะไม่ smooth นะครับยังไงก็ขออภัย เพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ เพราะว่า อัดหน้างานนะครับ นะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในเรื่องของการทำงาน นะครับก็มีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรก็ พร้อม รับคำแนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ได้ติดตามอยู่ ครับสำหรับ ที่เห็นนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นโกเบโก้นะครับ 200-8 XM นะครับก็ตักใกล้ๆกันก็จะมี200นะโคมัสุ200นะครับรุ่น10นะครับตัว CE ตัวนี้ก็เป็นตัว4สูบ นะครับ สำหรับการทำงานเองก็ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ อาจจะมีการเหลื่อมกันบ้างนิดนึงนะให้เพื่อนๆที่เป็น FC ค่ายไหนเองก็ ลองดูนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์การกินน้ำมันความเร็วนะครับ ในเรื่องรถเนี่ยอยู่ที่ ใครชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น หลายๆยี่ห้อที่กำลังมีนะครับ เลือกให้เหมาะสมกับงานนะครับ นั่นนะครับคือความเป็นผู้ประกอบการนะครับ ถ้าเรา เลือก งานที่ใช่นะครับเครื่องมือที่ใช่เนี่ย นั่นคือผลกำไรที่จะตามมาแม้ว่ามันจะเป็นแค่เศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์เล็กๆน้อยๆนะครับแต่อย่าลืมว่า งานเนี่ยเป็นงานระยะยาวนะครับ 1-2% 3% เนี่ย หรือแม้กระทั่ง 5% เนี่ยนี่คือผล กำไร นะครับที่จะตามมาสำหรับ งานของผู้รับเหมานะครับ จริงๆผู้ประกอบการหลายๆท่านนะฮะมีที่มีความเก่ง จะได้คุยกันอยู่นะครับว่า ก็ อยู่ที่ความชอบและความถนัดนะครับไม่มีอะไรตายตัว บางคนชอบงานชาวบ้านนะครับบางคนชอบ งานส่วนราชการนะครับหรือแม้กระทั่งงานทรัพย์ส่วนราชการเองก็ตาม มันก็เป็นประสบการณ์นะครับที่ ผู้ประกอบการนะครับ ที่มีเครื่องมือและเครื่องจักรเนี่ยต้องได้ลองและได้ทำนะครับ แล้วเราก็จะมารู้เองว่าเราถนัดอะไร การจัดการบริหารลูกน้องของเราเองนะครับเป็นยังไง มันก็เอาง่ายๆครับอยู่ที่ ผู้บริหารผู้นำองค์กรของแต่ละ ผู้ประกอบการนั่นแหละครับ กับมิตรภาพการช่างนะครับก็เป็น ผู้รับเหมา ไม่ได้ใหญ่นะครับเล็กๆที่กำลังเริ่มเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับเพื่อนๆที่รับชมอยู่หลายๆคนก็เป็นผู้ประกอบการที่เก่งๆกันทั้งนั้นนะครับ ผมเองก็ได้เรียนรู้จากเพื่อนๆ YouTube หลายๆท่านนะครับ ผมเองอย่างที่เคยแจ้งไม่ได้ว่าต้องการเป็นยูทูบเบอร์อะไรหรอกนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราได้บันทึกช่วงเวลาการทำงานของเรา แล้วก็ได้แบ่งปันนะครับ ได้แชร์ เรื่องราว ในหน้างานเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ที่ประสบการณ์หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่ได้ลงในคลิป YouTube แต่ละคลิปเนี่ย มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยนำเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ตัวไหนที่ไม่ใช่ก็รับฟังพร้อมรับคำติชมนะครับ มีอะไรก็ประสานกันมาได้นะครับ เป็นเพื่อนกัน ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตาม เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะปล่อยภาพนะครับ ปล่อยภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณครับ